สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์โมมาร์กตอนนี้นะครับโมมาร์กอยู่กับตัวของเกม ROV นะครับและแน่นอนครับมันมี skin Lauriel ใหม่นะครับโอ้โหดูสิว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับเพราะว่า skin ตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับมาลองดูกันไปกับโมมาร์กดูสิว่าดวงชะตาโมมาร์กจะไหวหรือไม่ไปครับ เริ่มต้นหลอกลวงเรานะครับ บอกว่าเราแบบประมาณว่าเปิดแบบน้อยๆอะไรเงี้ยรู้กันนะครับว่ามันต้องแบบเล่นทีเยอะๆนะครับเกือบหมดกระดานได้นะครับสัญชาตญาณโมมาร์กบอกไว้ เปิดไปที่ 5 อันเลยครับนี่ไล่ไปเลย เอามุมไว้ก่อนนะครับ เราจะได้จำกัดโซนนี่การเปิดในฉลาดต้องประมาณนี้ป้าบเรียบร้อย กะแล้วว่ามันมีทางได้ตั้งแต่เกมแรก ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะจัดไปที่โซนอื่นต่อนะครับ มันย้ายโซนไม่ได้นะครับ กิจกรรมแบบนี้เอาละครับ ตอนนี้มั่วมาร์กเติมไปอยู่ที่ประมาณ 1,600 คูปองนะครับเดี๋ยวเติมเดี๋ยวจะลองกดต่อเอาละครับไล่ไปเอาทางนี้แล้วกันครับตอนนี้แล้วกันขึ้นไปตรงกลางนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เปิดนะครับ จะได้ใช้ในการตัดสินใจได้ป๊าดเรียบร้อยครับ เน่าใน <laughs> โอเคครับได้แม็กมานะครับ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยก็ถือว่าเหมือนกับหาร skin ไปนะครับ ไปครับเปิดในโซนล่างครับ แบ่งไว้ตรงนี้ครับ โอเค จะได้ไม่เจ็บมากนี่นะก็ยังไม่ได้ครับ ตอนนี้ 1,600 คูปองโมมาร์กไปแล้วนะครับ เพราะหลังๆมันจะแพงมากครับ มันจะอยู่ที่ตัวละดวงละประมาณเกือบ200คูปองเลยนะฮะอันนี้น่ากลัวมาก เปิดตรงไหนดีวะเอางี้นะครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปทางโซนด้านล่างแล้วกันเนาะแบ่งเป็นโซนไว้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราต้องไปทางไหนต่อนะครับเผื่อไม่แน่บางทีปุ๊บเราอาจจะยังมีคูปองเหลือได้มากกว่านี้นะครับโหมเพียงเปิดเถอะเอา5นี้แล้วกันจึ๊ดปัดโชโอ้โหเรียบร้อยเข็มงานนี้มาม่าถามหาแน่นอนครับ เพราะว่าเราเหลือโซนอยู่ที่ประมาณ2จุดนะครับ คือฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเอาละครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวขออนุญาตมั่วมาร์กนิดนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าอันละนะครับ129คูปอง กด1โอ้ยไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ต้องขอไปพักใจนิดนึงครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่นใหม่นะเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวขอออกไปนะครับ แล้วขอจัดอีกสัก700โอเคครับ ตอนนี้จัดเข้าไปเอาละครับ ตอนนี้คูปองเราเพิ่มขึ้นมานะครับ กดเข้าไปครับฝั่งนี้ เลือกสักฝั่งหนึ่งครับ ชีวิตจะได้โอเคเอาละครับ เดี๋ยวกด1 2 3กด <coughs> โอ้โหคือในเกมแบบนี้ถ้าเหลือสักอันหนึ่งแม่งก็สุดยอดแล้ว นี่เข็มมากแล้วนี่โอมเพียงขอให้ตาต่อไปได้นะครับ เราจะเลือกฝั่งซ้ายบ้างเอาละครับ กด1 2 3ปุ๊บก็ว่า577ไป โอ้ไม่ได้ครับเงินไม่พอโอเค กดอันนี้ก่อนแล้วกัน577 577 577กดปัดลุ้นเหลือเกินเดี๋ยวฝั่งนี้ดีวะโอ้ยใจมันไม่ด้านพอนะครับ ถ้าเราเลือกฝั่งนี้แล้วมันได้พอดีก็ดีไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันเลือกไม่ถูกจริงครับ มันอยู่ที่ดวงจริงอะไม่อยากเหมากระดานนะครับ ประเด็นเนี่ยอ่ะโอเคครับยังไงก็ได้ลองดูกดไป3อัน คือเหลือแค่นี้ก็คืออารมณ์แม่งเหมือนคล้ายเหมากระดานแล้วครับ นี่คือการเติมอีกครั้งหนึ่งครับสุดท้ายครับไปที่600นะเป็นเสร็จแล้วครับ มีใครจดร้อยบ้างครับ 1,600 700 600นะครับกด เปิด โอ้โหไทยทีละอันเลยอะโอ้โหแม่งใจแม่งจะให้เหมากระดานกดได้โอ้ยบายครับหมดครับงานนี้หมดตัวกันเป็นทิวแถวชีเป๋งนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของตัว skin Lauriel กันดีกว่านะครับนะฮะโอ้โหคุ้มมากครับคือสวยงามมากครับเป็นเหมือนกับไอรอนแมนเลยเนาะคล้ายๆกับ robot เนาะเป็นธีมของไซเบอร์คอนนะครับและไปดู detail ของตัว skin กันดีกว่าครับนับตั้งแต่ท่าแรกท่า 2 แล้วก็ท่าที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับอัพจนเต็มแล้วนะครับท่าแรกนะครับจะเป็นการท่า 2 จะเป็นการพุ่งไปครับท่าแรกจะเป็นการพุ่งพลังเข้าไปแล้วเป็นดาบปักพื้นนะครับสวยงามมาก ulti คือจะเปิด area ครับปักดาบ 10 ทิศนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับถือว่าเป็น skin ที่ลงทุนมากเลยเสียดายที่ตัว patch นี้ถูก nerf นะครับจนไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่า แต่เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมี pro player มาเล่นให้ดู Mua Mark ไม่ใช่ main Lauriel นะครับ
แต่ Mua Mark เป็น main skin เยอะนะครับ คือเล่นไก่แต่ skin สวยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า skin สวยแล้วมันมีกำลังใจนะครับ โดยเฉพาะดู skin สาวๆแบบนี้ โอ้ ใจชื้นขึ้นเยอะเลยคุณพระ <laughs> ใครอยากกินมาม่า อย่าลืมมาเปร่วมกับ Mua Mark นะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า skin สวยไม่เป็นไร กูอดข้าวได้ กูชอบ skin <laughs> อย่าลืมนะครับ มาเหมากระดานพร้อมกับ Mua Mark โอ้โห แค่พูดกูก็ลางไม่ดีแล้ว <laughs> แล้วพบกันในเกมครับผม สวัสดีครับ